มาเจอกับหนาแม่น้องแทนนี่เลยพี่น้องอื้อหนาดำดำพี่น้องเอ้ย หนากระซิวหลายหลาย สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซีทุกท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพบเพาะกับช่องของแทนอีกคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เฮาก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
อืม
เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ แม่น้องแทนไปลงคลิปให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็แม่น้องแทนออกมาอยู่บ้านนอกแล้วพี่น้องเอ้ยออกมาอยู่บ้านนอก
แม่
ครับ
<laughs>
อ๋อเฮาออกมาอยู่บ้านนอกแล้วเพราะว่าเฮา
แม่ มาม่า
มาคือๆมาพัฒนาพิติ อันเฮาออกมาอยู่บ้านนอกแล้วพี่น้องเพราะว่าหยังเพออยู่กรุงเทพนะรถก็หลายหนึ่งมากก็ยากพี่น้องเอ้ย สบายดีปะลุง สบายดี
สวัสดีวัยรุ่น
โอ้ยน้องแทนใหญ่เป็นบ่าวแล้วน้องแทนนะ สร้างดินะอากาศก็หนาวพี่น้องอยู่บ้านนอกเฮาเนาะอากาศหนาวพอเฮาออกมาได้เลี้ยงงัวอีกคือเก่าแล้วพี่น้องผู้งัวเต็มอยู่ แล้วได้กะถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายเฮาไปลงคลิปให้เบิ่งเนาะ น้องแทนไปลงคลิปให้เบิ่งเนาะปะลุงเนาะ น้องแทนจอมแสบบางทีก็เฮาก็ บางที่น้องแทนเล่นโทรศัพท์นะเพราะว่าโทรศัพท์เฮามีเครื่องเดียวเนาะเฮาก็เครื่องที่เฮาเล่น YouTube นี่แหละพี่น้องถ้าเกิดหยังมาก็แล้วซาดนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เบิ่งบ่ได้ <laughs> เฮาก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยป้าลุงหลายๆเด้อตอนนี้เฮาก็อยู่ไสนะอยู่ปากซ่องพี่น้องเอ้ยอยู่ปากซ่องคือเก่าเนาะ อากาศก็หนาวเย็นเย็นแบบนั้นเลย หนาวเย็น แล้วก็ ยามมื้อเช้าก็หนาวเย็นโอ้ยขี้งอพี่น้องเอ้ยก็คืออยู่บ้านเฮานะอยู่บ้านเฮาก็เบิ่งคลิปเนาะเฮาก็เบิ่งคลิปเขาเฒ่าแม่เฒ่าเฒ่าเจ๊สายแดกเนาะ เพิ่นไปหาขุดกบเป็นตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าคิดฮอดบ้านเด้อยากมาอยู่บ้านเด้พี่น้องเอ้ย อยากมาอยู่บ้านเลยแหละมาหามกินหยังลูก
บึ้ง
มาหุงมากินปลาลุงบ้างแน่ ว้าวมาหุงสุกพี่น้อง เอิ้นปลาลุงกินน้ำหน่อยก็ลูก
อืม
<coughs> กินมะฮุ่งสุก เฮาก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเนาะนี่แหละพี่น้องเรือนครัวเฮา ครัวบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮาก็ฮ้องก็มาอยู่เด้พี่น้องเฮาก็ออกมาจากกรุงเทพ เฮาก็ฮ้องก็ออกมาแต่กรุงเทพก็ ยังบ่ทันได้พอเดือนซ้ำพี่น้องโอ้ยมื้อ หาแมงแพนก็บ่ได้เป็นตาเบิ่งเลยพี่น้องดำดำ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอาชีพประจำวันเฮาก็ ค่าตั้งกล้องเฮ้ยเอาค่าตั้งกล้องมาให้นะกว่าเฮ้ยในถุงดาวเทียมใหญ่นะ ขอโทษขออภัยหลายๆเฮาก็บ่มีหยังเว้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งและอันบ่ได้เบิ่งแต่เฮิงแหละเนาะเฮาก็อยากอันนั้นแน่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยมีเวลาของพี่น้องหลังมือเฮาน่ะแหมมันแตกพี่น้องความหนาว
ยินได้
ความหนาวน่ะมันแตกมันอันนั้นแหละเฮาก็เลยโอ้ตะกี้นะเฮาลงคลิปบ่ได้พี่น้องแล้วเฮาเฮาว่าสิโทรถามเบิ่งย่าอยู่บ้าน
แทนโทรไปตามมันลงโทรไปหาบ่ได้
ก็เลยอั่นลองโทรไปถามเบิ่งย่าอยู่บ้าน
มันเข้าได้ละมั้ง มันเข้าได้ละมั้ง
พี่น้องกินมะฮุ่งสุก
เรื่องเนี้ย
อากาศหนาวย่าเพิ่นโทรมา
ได้เยอะ
เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ยยามนี่นะขุดกบก็ม่วน
ได้ได้ครับ
อืม
ไปไปพูดอยู่ใจ
อากาศลมก็แรงเนาะลมก็แรงอากาศก็หนาวบ่ได้ออกแต่ห้องเลยพี่น้องพา
น้ำทำไม่ได้นะ
พากันกอกขี้งัว
เออมันบ่ได้แล้วโทรหาใหม่
เอามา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 แม่อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ยลูกชายจับกล้องแม่ค้นหาขาตั้งกล้องพี่น้องแนวอันนี้มันเหี่ยอย่าเฮ็ดติเลยลูกมานั่งกินพี่มานั่งกินค่ะแม่ช่วยแม่ป้อนไว้หน่วยหนึ่งพี่น้องย่าเพิ่นเอามาฝากเพิ่นเอาหน่อไม้แล้วก็เอาอิหยังมาให้เพิ่นเอาย่าอ่าย่าเพิ่นเอามาฝากเนาะนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็คือห้องบ่อนเฮานอนเด้ห้องก็ใหญ่เติบพี่น้องก็มีโทรทัศน์ให้เบิ่งมีโทรทัศน์ให้เบิ่ง <laughs> มานั่งพี่ติปลาลุงบ่เห็นบักหำนะน้องแทนใหญ่ส่ำใดแล้วยืนให้ปลาลุงเบิ่งไว้ๆมายืนให้ปลาลุงเบิ่ง <laughs> มึงได้พี่น้องส่งตั้งแต่เอาลงมาแต่บ้านนะอยู่หัวเข่าพี่ <laughs> อยู่หัวเข่าพี่อันนี้ยืดตรงนี้เออใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยใหญ่เป็นบ่าวเลยนั่งลงโอ้ยน้องแทนน่ะใหญ่เป็นบ่าวเลยเสื้อลงมาแต่บ้านก็จนสิใส่บ่ได้เด้มันหนาวพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวอาบน้ำก็จนต้มน้ำร้อนอาบเพราะว่าเราบ่มีกะเราบ่มีตู้เย็นพี่น้องเราซื้อกระติกกระติกเราเอามาแต่กรุงเทพพู้นแหละพี่น้องเครื่องของเราซื้อกรุงเทพเราเอาออกมาเบิดพี่น้องเอ้ยเราออกมามันแบบค่าใช้จ่ายมันหลายแม่นบ่ล่ะพี่น้องอยู่กรุงเทพบ่จักค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินอยู่ได้สองเดือนสามเดือนนี่แหละพี่น้องเราก็เลยบ่ไหวก็เลยพากันออกมามีโอกาสไปใหม่อีกพี่น้องเอ้ย <laughs> มีโอกาสเรื่องเอาน้องแทนกลับไปบ้านเขาไปเฮ็ดงานอีก เอฟ ซี ว่าจั่งใดเนาะ อืม หวานพี่น้อง เกาะขี้งัวกับห้องก็เลยประมาณสองร้อยนะพี่น้องห้องก็เกาะสองมื้อห้องก็พากันเกาะสองมื้ออากาศหนาวหนาวกะ เอฟ ซี ผู้ใดอัน เอฟ ซี น้องแทนกับเงินแมงแทนขอโทษขออภัยหลายๆ เอฟ ซี น้องแทนนำเนาะก็เฮาก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวทางเบิ่งพี่น้องหามีเงินมีคำเฮาก็สิเมื่อ
เอ
อยู่บ้านพี่น้องเนาะ
อืม
มาหาเงินอยู่บ้าน
เบ เบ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 
เฮารีดแต่งัวพี่น้องเฮารีดแต่นมงัวงัวน้อยเฮาบ่มีรีดแต่นมอย่างเดียวงัวประมาณห้าประมาณห้าหกสิบห้าสิบหกสิบเพราะมันมีแต่งัวรีดขึ้นมานั่งดีๆติลูก
มามาทำคือมัวหน่อย
มะฮุ่งอิหยังมะฮุ่งบ่มีในเด้นี่แม่นบ่
เฮ้อ
บ่มีในแม่นบ่ลูก
เฮ้อว่าเฮ้อ
อืม
พอมันมีใน
มีในเหรอ
อืมมีใน
อากาศหนาวเย็น
มีในอันนี้
ช่วงเที่ยงนี่ก็ไคแน่อยู่
อันนี้มีในเพราะว่าขีดไปเดาใน
อื มพอถึงแล้วขาตั้งกล้องบ่มีพี่น้องขาตั้งกล้องยังยังอันนี้ยังเหี่ย
ยังเหียอยู่
อืมยังเหี่ยอยู่ยังแพง
ปล่อยเผาเหีย
พอทำเหี่ยอ๋อเนี่ยพี่น้องเอ้ยตัวแสบอยากมาอยู่อยู่บ้านอยู่อยากมาอยู่อยู่บ่หาเงินได้หลายๆก่อนหาหาอั่นเงินเฮ็ดเรือนแล้วก่อนจั่งมาอยู่บ้านอยากบ่มีหมู่เล่นพี่น้องเอ้ยอยู่แต่เพิ่นผู้เดียวกับโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์เพราะหยังเพิ่นบ่มีหมู่เดะเพิ่นบ่มีหมู่คันว่าอยู่กับพ่อกับแม่ก็คันพ่อแม่เฮ็ดงานเพิ่นก็อยู่ห้องเบิ่งโทรศัพท์ยามมื้อเช้าก็เพิ่นนอนบ่ทันได้ตื่นบางทีก็เราก็บ่ทันได้แล้วงานซ้ำเพิ่นก็ตื่นพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ เพิ่นบ่มีหมู่เนาะก็มาหาเงินได้หลายๆก่อนพี่น้องเอ้ยเลขสามตัวก็บ่เคยถูกขนาดเลขสองตัวยังบ่เคยถูกสิไปหวังหยังเลขสามตัวเนาะพี่น้อง
แม่ อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวงานพี่น้องเก้ามื้อเก้าคืนพี่น้อง
แม่ อืม แม่
เก้ามื้อเก้าคืนนี่อยู่ในหน้าปากทางเฮานะ
แม่ แม่นี่ลองลองบีบมึงดู บีบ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  นี่เลยแม่บีบ
บ่แล้วเฮ้ยบีมันก็แตกเลยนะ
บีบแม่
เก้ามื้อเก้าคืนพี่น้องมีแต่นักร้องดังๆมีไผ่พงศธรมีมีนักร้องลูกทุ่งน่ะหลายพี่น้องพวกอะหยังใบอิหยังหลายคนพี่น้องเอ้ย
แม่ดูนั่นสิบีบให้ดู
อันแต่ว่าไผ่พงศธรนั่น ไผ่พงศธรนั่นอัน อันนะมาวันที่ห้าพี่น้องเอ้ย
อืม
เดี๋ยวแม่น้องแทนก็สิของอยู่ในหน้าปากทางเลยนะแม่น้องแทนก็อยู่ใกล้กับวัดเนาะเพราะว่าวัดเพิ่นก็เขาไปพาน้องแทนสิพาน้องแทนไปเที่ยวอยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาก็
อืม อ่ะ
มันอยู่ใกล้เด้อยู่ใกล้เก้ามื้อเก้าคืน <laughs> เก้ามื้อเก้าคืนพู้ <coughs> ตอนมาแรกๆนั่น <coughs> น้องแทนน่ะก็ <coughs> ขอโทษขออภัยล่ะมามาแรกๆน้องแทนก็ไข้แม่น้องแทนก็ไข้ เป็นหวัดเป็นไอเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนอากาศอยู่กรุงเทพนะมันอากาศร้อนตลอดอันนี้ออกมาพี่ผัดขี้ง้อ หนาวเย็น หนาวเย็น อยู่ภาคอีสานเราเนาะมันหนาวมันเย็นเพราะว่าอยู่กรุงเทพน่ะมัน มันร้อน มันร้อนตลอดเพราะว่าเราก็ อันนะ มันร้อน อันนี้ออกมาโคราชก็มีแต่หนาวกับหนาวพี่น้องเอ้ย
ตากีตาเที่ยวเอง เรื่องผ่านเราคือทำว่านั้นมันนั่งคุยที่โตเลยเรื่องสมมติมันเมื่อว่าคนอื่น
เดี๋ยวเราจะให้เบิ่งของ พี่น้อง
ทำไม่ได้ของวัน
พ่อน้องแทน
มันมีทางข้าง
พ่อน้องแทนนางก็ออกแต่ห้องพี่น้องเอ้ย
ครอบครัวอยู่
นี่พี่น้อง
เออ
อันนี้คือ
ถ้าอันนั้นก็
อันนี้คือเฒ่าแก่เรา อันอันนี้คือฟาร์มงัวพี่น้อง บ่อนเพิ่นอยู่พี่น้อง กงมะขาม อันนี้ก็คือบ่อนงัวพู้นเราก็ออกขี้งัวอยู่ทางพู้นเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ บ่เว้าหยังหลายนะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนให้เด้อจ้าปะลุงใดๆก็ต่อไปนี้แม่น้องแทนก็น้องแทนสิลงคลิปให้ปะลุงเบิ่งบ่ลูก ลงให้ดูไหม
อืม
ลงไหมครับ
ลง
ลงลงอะไรครับ
ลงเกาะขี้งัว
ลงเกาะขี้งัว เอาฝากฝากฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อง
แทน
น้องแทนหน่อยครับ
<laughs>
ป้าลุง
ไปเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทำไงลูก นบมือก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> รักน้องแทนไหมเอ่ย ถามถามป้าลุงนี่
อืม
รักน้องแทนไหม ยังรักน้องแทนเหมือนเดิมไหม น้องแทนเป็นหนุ่มแล้ว
นะ <laughs>
บ่ว่าหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องแทนกะเฮาก็ถ้ามีเวลาเฮาก็สิค่อยทยอยทยอยลงให้เบิ่งเนาะ คันมันลงได้เดี๋ยวเฮาสิลองลงเบิ่งพี่น้อง คันมันลงได้คันเฮาก็สิลงให้เบิ่ง ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนให้เด้อ ขอขอบคุณล่วงหน้า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องแทน อย่าลืมช่องน้องแทนเด้อในรายการ ขอบคุณล่วงหน้า บ๊ายบาย